จะพาไปตามสาคูอ่าเคยเคยได้นะครับเพราะตอนนั้นมาทำรายการหนึ่งรอบแล้ว รอบนี้มาเยี่ยมหนึ่งรอบนะครับ ว่าจะอยู่หรือเปล่าแล้วเราไปดูกัน ไปเซอร์ไพรส์นะครับ ผมที่ตลาดนัด ตลาดคลองสวนร้อยปี เชิญมาเที่ยวได้เลยนะครับ ผมมีแต่ของดีๆของกินมากมาย ครับ นี่อู้ มีทั้งเงินทั้งทองเลย
Wow.
หาอะไรครับ
หาหมักหาหมักฝรั่ง นี่นมเม็ดกับมี
ไหนไหน
เออนี่
โชว์สิ
นมเม็ด
ใครเคยกินไหม
โอ้ยมีหมดเลยว่ะ
ลูกอมสมัยก่อนนะ
หมักฝรั่ง
เออ
เคยกินหรือเปล่า
<laughs>
นกแก้วของแท้ครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ไม่โสดเหรอ ไปชิวนะครับ เราก็มาเที่ยวตลาด อ่าร้อยปีของสวนนะครับ แล้วก็แวะนี่ครับกาแฟ อร่อยอร่อยกรอบๆนะครับผม ใครที่เดินผ่านมามาเที่ยวนะครับ ก็เชิญแวะกินกาแฟที่นี่ได้ตลาดร้อยปีของสวนนะครับ ไป นั่งได้นะครับนั่งได้นั่งได้นั่งได้เออ ครับ นั่งได้นะครับ อยู่ที่ตลาดของสวนร้อยปี มีทั้งฉะเชิงเทราแล้วก็สมุทรปราการสองฝั่งนะครับเชิญมาเที่ยวได้นะครับผม นี่รอบที่สองแล้วนะครับติดใจเลยมาอีกหนึ่งรอบ บรรยากาศ สวัสดีครับวันนี้เรามาเดินตลาดคลองสวนร้อยปีนะครับ ผมวันนี้เราก็แวะ ทานกาแฟกันก่อนนะครับผม ร้านกาแฟ อ่า Happy Time ใช่ไหมครับผม อ่า เอส เอ Coffee นะครับผมมีมีกาแฟหลากหลายนะครับ ผมให้ให้เลือกนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศดีๆนะครับตรง
พบกัน EP ถัดไป